สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวลาวบ่าวอุดรเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บผักบุ้งนะจ้า ลงฮงเด้อจ้า ลงฮงเก็บผักบุ้งนะจ้า นี่จ้า ฝนตกใหม่เนาะจ้า ผักกะสิป่งหลายเนาะจ้า แตกยอดหลายผักบุ้งนะจ้า นี่จ้า เก็บอยู่นาเด้อจ้า กำลังแตกยอดงามจ้า กำลังป่งยอดใหม่เนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บกันเลยเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง กำลังแตกยอดงามเนาะจ้า ฝนตกใหม่จ้า ผักก็เลยแตกยอดงามจ้า นี่จ้า เอาไปผัดเนาะจ้า เอาไปเฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดงเด้อจ้า หลายคักเด้อจ้า กำลังแตกยอดงามนะจ้า นี่จ้ะ ไปกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะ นี่ผัดไฟแดงแล้วก็กับตำบักหุ่งกับส้มตำจ้ะ หลายคักจ้ะพี่น้อง มีสองแบบ อันแบบยอดเขียวก็มีจ้ะ แล้วก็ยอดสิเป็นสีแดงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แต่ยอดงามๆ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ทางนี้ยิ่งหลายคักเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ยอดงามคักจ้ะ นี่จ้ะ เฮาสิบ่เอาหลายเนาะจ้ะ เอาประมาณนี้จ้ะ เอาไปหัด นี่สิบ่เอาเนาะจ้ะ แต่ที่จริงก็เอาได้อยู่จ้ะ เอายาวได้อยู่ แต่เอาไปหัดสิเอาแต่ยอดมันเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ห่อพัดแล้วเนาะจ้ะ ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า ได้เต็มฮังแล้วจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดหัดกันเนาะจ้ะ มีหลายคักเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ทางฮงก็มีแต่ป่าผักบุ้งเต็มหมดเลยจ้ะ เป็นป่าผักบุ้งไปหมดเด้อจ้ะ หลายคักจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า